โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็แนะนำสินค้าหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Pro Retina สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซี พี ยู เป็น หนึ่งจุดสี่ Quad Core Core ไอ ห้า นะครับ Ram แปด นะครับ จี พี ยู เป็น Intel Iris Plus Graphics หกสี่ห้า นะครับ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับผม ตัวนี้สภาพสวยครบกล่องนะครับ ตัวหน้าจอติดรอย ติดฟิล์มกันรอยไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง body key Touch ไอ ดี Touch Bar ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวดูแอปก่อนนะครับ แอปพวกนี้ผมก็จะลงมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ Microsoft Illustrator Premiere Pro Photoshop อะไรพวกนี้ คือใช้งานได้ถาวรนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปเสียเงินลงใหม่นะครับ ใช้ได้ฟรีถาวรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันดีกว่า body ตัวนี้สี space gray นะครับ สวยมาก นี่นะครับ ให้ดูตามขอบ มันไม่ค่อยมีรอยนะผม นี่ มันไม่ค่อยโฟกัสนะ ให้ดูรอบๆกันนะครับ นี่นะครับ มันไม่ค่อยโฟกัส เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะกัน ฝาหลัง body ด้านบนสวยเลยนะครับ ตามขอบตามมุมก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะครับ นี่ นี่นะครับ ให้ดูชัดเลย มันจะมีแค่นิดเดียวครับ จุดเดียว นี่นะครับ ด้านข้างแจ็ค สามจุดห้า มีครบนะครับ มีตรงนี้นิดเดียวครับ จุดเล็กๆนิดเดียวประมาณปลายเล็บอะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมีแค่นี้เองนอกนั้นปกติเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลย ครบกล่องด้วยนะครับ ตัวนี้ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมแอปติดตั้งให้ครบแล้วนะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามได้ที่ร้านนิยมมือสองครับ ตัวนี้ขายให้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ คุ้มนะครับ ราคานี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แอปก็พร้อมใช้งาน body สวยนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับผม ครบกล่องนะครับ ตัวนี้ยังไงฝากด้วยนะครับ ทักมาได้ที่ไลน์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ในคลิปนะครับ แล้วก็โทรมาก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ